เปิดตำนาน กาโลคสติภูตานิ กาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์พร้อมกับตัวของมันเอง เรื่องนี้จากอมรลนา สารานุกรมแห่งความตาย ได้เล่าว่า ตอนที่ฉันเป็นเด็กอายุประมาณ สี่ถึงห้า ขวบ คืนหนึ่งในขณะที่กำลังนอนอยู่บนเตียง พร้อมกับอ่านหนังสือเล่มโปรดอยู่ในห้องเพียงลำพัง อยู่ๆปลายเตียงอีกด้านหนึ่งก็ยกสูงขึ้น จนลอยจากพื้น เหมือนกับมีใครบางคนที่มองไม่เห็น กำลังออกแรงยกมันขึ้นมา เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาที ก่อนที่มันจะตกลงมาบนพื้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งเดียวที่ฉันบอกได้คือ เหตุการณ์นั้นมันโคตรน่ากลัว จนฉันจำฝังใจมาจนถึงทุกวันนี้ และมันเป็นเรื่องที่น่าแปลก